อนกันนะครับคือคือค่า A ก็ไม่รู้ B ก็ไม่รู้ N ก็ไม่รู้ แต่ถ้าใช้ไอ้สิ่งที่เรียกว่า binomial theorem หรือทฤษฎีบททวินามเนี่ยมันรู้ว่า เมื่อกระจายแล้วเนี่ยมันต้องได้ตามเนี้ย นะครับเขียนให้ง่ายขึ้นอีกนี้ก็คือ เอ็น ซี ศูนย์เนี่ยมันจะเท่ากับ n นะครับ b กำลังศูนย์เท่าหนึ่งอันนี้ก็เลย x กำลัง n แต่มันก็ยังไม่ง่ายขึ้นเท่านี้ก็คือหัวกับปลายเนี่ยมันอาจจะ ชัดบ้างแต่ที่เหลือก็ยังนั่นอยู่แบบ มางงอีกแล้ว เอ็น ซี อาร์ เอ็น ซี หนึ่ง เอ็น ซี สอง คิดไงก็เนี่ยเป็น n อัศเจรีบวกหารด้วยอะไรคนไม่รู้อัศเจรีนี่คือคือ factorial นะครับคือมันหมายถึงผลคูณเนี่ยโอ้โหพอเจออย่างนี้เนี่ยคนก็จะ ไม่เรียนแล้วกันไม่ต้องรู้ก็ได้ ไม่รู้ก็ได้ไม่เป็นไรแต่มันจะเหนื่อยแต่นี่คือนี่คือปัญหาว่าโอ้โหพอเจออย่างนี้แล้วเนี่ยมันจะ simplify ยังไงนี่คือนี่คือโจทย์หลักๆนะครับ คือนิวตันนี่ก็ใช้หลักการเดียวกันเนี่ยแหละนะครับคืออย่างนี้ ที่มันเกี่ยวข้องแคลคูลัสว่าคือที่ผมพูดแล้วว่าแคลคูลัสคือการพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย ในช่วงเวลาที่น้อยลงคือหนึ่งเดือนมันสั้นกว่าหนึ่งปีแน่นอนใช่ครับอันนี้ก็เหมือนกันคือ มันเกิดไอเดียที่ว่า โอเค ไอ้ A บวก B เนี่ยถ้า B มันยิ่งน้อยเนี่ย ความต่างระหว่าง A บวก B กับตัวเดิมคือ A เฉยๆเนี่ยมันจะยิ่งน้อยลงอย่างเมื่อกี้คือ สองบวกหนึ่งนะยกกำลังสี่นะถ้าผมเปลี่ยนหนึ่งเป็น สองจุดศูนย์หนึ่งเนี่ย ตัวที่บวกเพิ่มไปมันคือจุดศูนย์หนึ่ง ค่ามันน้อยมันน้อยลง เชื่อว่าพอยกกำลังแล้วเอามาคิดผลต่างเนี่ยมันก็ต้องน้อยลง สองจุดศูนย์หนึ่ง ยกกำลังสี่ลบกับไอ้สองยกกำลังสี่เฉยๆมันน่าจะต้องน้อยลงคือ สองจุดศูนย์หนึ่ง กำลังสี่มันเป็น เอ่อสิบหกจุด อะไร something เพราะนั้นผลต่างมันก็จะต้องน้อยลงใช่ไหมครับไม่ใช่มันไม่เหมือนสามลบสามกำลังสี่ลบสองกำลังสี่แน่นอนเพราะนั้น จากตรงนี้ นิวตันก็มาได้ไอเดียว่าโอเค ถ้าเปลี่ยนทีละน้อยเนี่ย มันมีความเป็นไปได้ที่ว่าถ้าเราไม่เอาแบบ exactly คือเอาผลต่างเป๊ะๆเราอาจจะมีทางที่จะตัดทิ้งไอ้ค่าที่มี ค่าที่มันน้อยๆเช่นอะไรเช่นอย่างนี้บอกว่าถ้า b เท่ากับจุดศูนย์หนึ่งเนี่ย นะครับ อันนี้โทษด้วยถ้าจุดศูนย์หนึ่งยกกำลังสอง ค่ามันจะน้อยลง จากจุดศูนย์หนึ่งเขาจะสองตำแหน่งมันจะกลายเป็นศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่ตำแหน่ง ถ้ายิ่งยกกำลังมากขึ้นจุดศูนย์หนึ่งยกกำลังสามเหมือน b กำลังสามเนี่ย กำลังหนึ่งมันคือสองตำแหน่งนะกำลังสองมันกลายเป็นสี่ตำแหน่งกำลังสาม มันกลายเป็นหกตำแหน่ง เพราะฉะนั้นถ้าไอ้ค่าตัวที่มาเปลี่ยนแปลงเนี่ยยิ่งน้อยลงเท่าไหร่ แล้ว หนำซ้ำเนี่ยเอามันไปยกกำลังมากขึ้นเท่าไหร่ ค่ามันจะยิ่งน้อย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 ลงเท่านั้นนะครับซึ่งการที่มันน้อยลงใกล้เคียงศูนย์อาจจะยกกำลังห้าแล้วมันกลายเป็นศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งเลยเนี่ย มันก็จะมีสิทธิ์ที่เราจะ rule out คือตัดค่านั้นออกไปได้ นะครับเพราะฉะนั้น ทีแรกเนี่ยนิวตันก็เรียกไอ้สิ่งนี้ว่า ว่า เอ่อ method of fluxion นะครับ fluxion flux คือการไหลเป็น เอ่อเป็นการไหลหรือคล้ายๆว่าการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็คือ เป็นวิธีการมองความเปลี่ยนแปลงตัวแปรต้นกับตัวแปรตามคือง่ายๆคือว่าถ้า A คือตัวแปรต้นถูกเปลี่ยนไป B เนี่ยไอ้ค่ารวมอันนี้คือตัวแปรตามมันจะเปลี่ยนไปมากน้อยเท่าไหร่ แล้วก็เอามาคิดเป็นอัตราส่วนนะครับคือเป็นเป็น ratio หรือเป็น เอ่อเป็น rate of change ซึ่งอันเนี้ย จากที่ไล่เรียงมาทั้งหมดเนี้ยมันก็คือ ไอ้สิ่งที่คนที่เขาเรียนแคลคูลัสเขาเรียนกันอยู่ในปัจจุบันคือ เริ่มต้นมันต้องเกิด difference ก่อนคือความเปลี่ยนแปลงเสร็จแล้ว แบ่งซอยย่อยให้มัน เล็กลงไปเพื่อที่ว่าคุณจะมีโอกาสในการ rule out คือตัดตัวที่มันเปลี่ยนแปลงน้อยและเหลือไว้เฉพาะตัวที่มันเปลี่ยนแปลงมากกว่าแล้วก็เอาไอ้ตัวที่มากกว่าเนี่ย มาคิด หาอัตราการเปลี่ยนแปลงว่ามันสรุปแล้วมันเปลี่ยนไปในอัตรากี่มากน้อยซึ่ง อันนี้ก็คือสิ่งที่ทางภาษาแคลคูลัสเขาเรียกว่าหาอนุพันธ์คือหา derivative โอเคเอ่ออันนี้ก็เป็นตารางที่อยู่ใน paper ของผมนะเหมือนกันซึ่งทำมาให้ simplify กับทุกคนตอนแรกผมจะนั่งเขียนไอ้ ลำดับความพวกนี้เป็น text ปรากฏว่าผม เอาชนะตัวเองนะคือมันโอ้ย อธิบายกันยืดยาวมากก็อันนี้เป็นพยายามสรุปคือเนื่องจากมันเชิงประวัติศาสตร์มันก็ต้องมีปีพศครับแล้วก็ผลงานแนวคิดแล้วก็รูปแบบอันนี้คือ I นี่คือเป็นไอเดียเฉยๆนะครับเป็นความคิดเฉยๆ M นี่คือเป็น manuscript คือเป็นเอกสารร่างคือไม่ได้พิมพ์เป็นหนังสือแล้วก็ B นี่คือพิมพ์ออกมาเป็นเป็นหนังสือ ก็คือ สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้มันก็คือไอ้แนวคิดที่ค่อยๆเปลี่ยนไปของนิวตันนะครับ เดิมเขาเอาไอ้ a บวก b กำลัง n ที่เรียกว่า binomial theorem เนี่ยมาใช้แล้วก็นิวตันก็อุตริกว่าคนอื่นหน่อยคือคือเปลี่ยนเลขชี้กำลังเป็นเศษส่วนซึ่งก่อนหน้านั้นไม่มีคนทำโอเคผมไม่ได้เอามาให้ดูตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะซับซ้อนกันไป พอใช้ไอ้ theorem อันนี้เนี่ยมันนำนำไปสู่ไอ้สิ่งที่เรียกว่า infinite series หมายว่าการบวกกันของพจน์จำนวนเยอะๆที่เมื่อกี้ผมให้ทุกคนดูนะครับซึ่งอันนั้นคือสิ่งที่ความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นพอได้ infinite series มาแล้วเนี่ยเขาก็พยายามทำให้ง่ายมันเลือกตัดพจน์ที่มีค่าน้อยๆแล้วก็ แล้วก็ มาดูอัตราความเปลี่ยนแปลงซึ่งนิวตันก็พบความสัมพันธ์ระหว่าง ความชันกับพื้นที่โอเคอันนี้ใครไม่ได้สนใจ ในเชิงเรขาคณิตมากนะก็นั่นเลยได้แต่ว่าเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับแล้วก็มาถึงไอ้ method of fraction ที่พูดถึงคือคือเป้าหมายของการศึกษาที่ดูว่าถ้าไอ้ตัวต้นมันเปลี่ยนไป นิดนึงเนี่ย คือไอ้ตัว fluent คือตัวต้นเนี่ย fraction ของมันคือคือการเปลี่ยนต่อเนื่องกันของของผลรวมทีหลังเนี่ยมันเปลี่ยนไปกี่มากน้อยนะครับ เสร็จแล้วพอมาถึงตรงนี้คือ ตอนสมัยนั้นยังไม่มีคนรู้จักว่า limit นะครับแต่สิ่งที่ที่นิวตันทำก็คือเหมือนการหา limit นี่แหละก็คือ เอ่อมันคือการหา limit แล้วก็หาอนุพันธ์ทำ differentiate เนี่ยแล้วก็สรุปออกมาในรูปของอัตราส่วนอย่างกรณีนี้คือ x บวก o กำลัง n ลบ x กำลัง n เนี่ยที่ผมให้ในตัวอย่างอันแรกว่ามันได้ difference ออกมาเท่านั้นเนี่ยถ้าเอามาหาเป็นอัตราส่วนเทียบว่า x มันเพิ่มแค่ o แต่ fx คือไอ้ค่ารวมมันเนี้ยมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็เปลี่ยนแปลงเท่านี้พอหารกันแล้วเนี่ยแล้วก็ตัดทอนไอ้พจน์ที่น้อยๆออกมันก็จะเหลืออยู่แค่เนี้ยว่า x เปลี่ยนไปหนึ่งแล้วก็ฟังก์ชันของ x เนี่ยเปลี่ยนไป nx กำลัง n ลบหนึ่งอะไรก็คือเอ่อไม่ต้องรู้ว่ามันมาอย่างไรครับแต่เอาว่าก็คือ ถ้าสำหรับคนที่เรียนแคลคูลัสก็ได้ว่าโอเคโจทย์คือถ้าต้อง diff x กำลัง n ได้เท่าไหร่มันก็เดี๋ยวนี้เราเรียนกันเป็นสูตรนะครับไม่ต้องรู้ที่มาก็คือ diff x กำลัง n ได้ nx กำลัง n ลบหนึ่ง ก็จะรู้แค่เนี้ยแต่ว่า ไอ้ยืดเยื้ออะไรทั้งหลายที่ผมพูดมาเนี่ยก็คือตอนนี้เขาไม่เรียนกันแล้วคือ คนก็จะจำแต่เป็นสูตรโอเค diff x กำลัง n ได้ nx กำลัง n ลบหนึ่ง ว่าไปตามนั้นนะครับ ทีนี้ก็มาถึงไอ้งานสุดยอดของนิวตันคือ Principia ที่ผมบอกว่ามันพิมพ์มาในปีหนึ่งหกแปดเจ็ดเนี่ย ก็คือเป็นครั้งแรกที่แนวคิดของนิวตันนี่มันปรากฏต่อสาธารณะ นะครับคือเป็นหนังสือที่ออกมาแล้วก็ส่วนหนึ่งคือในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือเป็นการอธิบายเกี่ยวกับเรื่องวงโคจร พิสูจน์เรื่องวงโคจรของของดาวเคราะห์ว่ามันเป็น เป็นวงรีตามที่เคปเลอร์เสนอไว้ก่อนหน้านี้ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนิวตันก็พูดถึงแคลคูลัสของเขาแหละก็คือเอ่อมีการพูดถึงในเชิงทฤษฎีแคลคูลัสคืออะไรมีเอ่อเป็น general algorithm หรือ เป็นอัลกอริทึมนะเนี่ยจะยาวอีกของของเอ่อฟังก์ชันแต่ละแบบอะไรนิวตันค้นพบแล้วมาใส่ไว้ ก็ นี่คือเป็นที่มาในฝั่งของนิวตัน
นิวตัน
อันนี้ก็คือ เนี่ยจากที่ เราสรุปรวบยอดความคิดของนิวตันคือก็คือมันที่มาของมันก็มันเริ่มจากหาผลต่างหา difference ก่อนแล้วก็มาลดตัดตัวที่มันต่างน้อยออกไปแล้วก็คิด rate of change จากตัวที่เหลืออยู่มากที่สุดเนี่ย ถ้าจำรางเมื่อกี้ได้เห็นว่าคืองานของนิวตันเนี่ยมันออกมาในรูปของ เอ่อ manuscript หมายว่าเป็นเอกสารร่างเขาให้อ่านเฉพาะคนใกล้ชิดของเขา เป็นหลักก่อนนะคือกว่าเป็นหนังสือที่มัน launch ออกมากับ public จริงๆเนี่ยคือคือหนึ่งหกแปดเจ็ดแต่ว่าถ้าถ้าเมื่อกี้ผมลืมย้ำแต่ว่า ไอเดียเหล่านี้นิวตันเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงทศวรรษหนึ่งหกหกศูนย์มาแล้วเพราะนั้นจะเห็นว่ามันมีช่วงต่าง อยู่ค่อนข้างมากซึ่งอาจจะเป็นปัญหาทีหลังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นชัดขึ้นครับทีนี้ก็ก็มาดูหน่อยนะว่าที่บอกว่าเอ๊ะในในหนังสือของนิวตันพูดถึงในเรื่องแรงดึงดูด